จีนกำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ในอวกาศ ยาน Mengzhou หนึ่ง ผ่านการทดสอบหนีภัยสำเร็จ เป็นก้าวสำคัญสู่การส่งมนุษย์ขึ้นดวงจันทร์ในอนาคต นี่คืออีกหนึ่งข่าวใหญ่ของวงการอวกาศโลก วิศวกรจีนกำลังทุ่มเทวิจัย และพัฒนายานอวกาศ พร้อมกับมนุษย์โดยสารรุ่นแรกที่มีชื่อว่า Mengzhou หนึ่ง ซึ่งเพิ่งทำการทดสอบสำคัญสำเร็จ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาปักกิ่ง ที่ศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิวฉวน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน มีการทดสอบการบินหลบหลีกจากระดับความสูงศูนย์ ซึ่งเป็นเทคนิคจำเป็นในการรักษาความปลอดภัยให้กับมนุษย์อวกาศ วิธีทดสอบคือ จุดระเบิดเครื่องยนต์หนีภัย ให้ดันชุดแคปซูล ส่งกลับแยกออกจากตัวจรวดหลัก ได้อย่างรวดเร็ว แค่ ยี่สิบ วินาทีหลังจากนั้น แคปซูลก็แยกตัวออกจากหอคอยหนีภัย ที่ความสูงที่กำหนดไว้ และภายใน สอง นาที แคปซูลก็ลงจอดอย่างปลอดภัย ด้วยระบบถุงลมนิรภัย นี่คือการทดสอบหนีภัยจากโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี เพราะครั้งก่อนหน้านี้จีนทำสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กับยานเซินโจว จีนกำลังแสดงให้โลกได้เห็นว่าพวกเขาพร้อมเป็นผู้นำด้านการบินอวกาศยุคใหม่ และ Mengzhou หนึ่ง อาจเป็นก้าวแรกสู่การส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ในอนาคต